พาไปเลเวลอ่ะเปิด
ฮอนคูที่เย็นเย็นปากขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
ขอบคุณครับ แล้วพอพีเอสไม่ไปก็จะมาแขวะพีเอสอีกว่าแบบบอกจะไปไม่เห็นไปทั้งที่มาสั่งทุกวันเออผมไม่สนเอาจริงๆผมไม่สนหรอกจะแขวนผมจะแขวะผมจะเฮียอะไรผมไม่สนหรอกทำอะไรผมไม่ได้หรอกคำพูดพวกเนี้ย ผมไม่สนหรอกครับ
มันยังไม่รับลงเลยผมลองโทรครับ
ผมโดนมาทุกรูปแบบแล้วผมไม่สนหรอก
อันเม็ดหนึ่งครับ กำลังไปเลยเวลล่าง
แล้วตอนวันนี้ได้หินไม้เกี่ยน
น่าจะสองมาไม่แน่ใจ มันมีรอบไอ้ ทุ่มครึ่งป่ะพี่อันนึงแล้วพี่มาดีจบได้อันนึง
ไปน่าจะสอบ
ที่ผมจำได้นะ
ไอ้เนี่ยชิโร่มันมีคนมาขายเนี่ย300,000เนี่ยลองไปเอา
พี่จิวติดต่อให้หน่อยผมคุยกับไอ้นี่อยู่
ได้พี่ดิวไปแล้วพี่ดิวไปแล้ว
ลุงกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
418เดี๋ยวกูดันราคาแม่งให้ตลาดพังเองไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวไอ้สัตว์
พี่ครับผมขายเวอร์ตัวแล้วไหมครับ
เอาครับ
เออไม่เท่าไหร่อะพี่
300,000
พี่ อ๋อเขาขายไม่300,000แล้วพี่
ใช่เอาเปล่า
เออ300,000แล้วครับ
เออมึงจะเอาเท่าไหร่มึงขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมได้หมดเลยพี่
งั้น 200,000
ขายเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นแหละ
งั้น200,000เอาเปล่า
เอา300,000ก็ได้ครับ
เออเอาไปเลข418
นี่เลยนะครับ
418
แต่อีกในตู้
ครับลุง
อะไรวะ
418จบตำราได้ครับ
ทาวมิตี้สี่นะใครมาชนปะ
เลขอะไรครับ
ไป12ครับ
อะไรนะครับ
ไป12ครับ
อุ้ยโทษโทษครับพี่โทษครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มึงเอามาจากไหนเนี่ย
อัพ
จบตำราได้มา
ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
เลขอะไรมึงอะ
338ครับ
เฮ้ยพี่ปืนจะมาแล้วดิ นี่ใครไหว
อุ้ยผมครับลุง
อ้าวล้อหลอก
อร่อยจัด
บอยตีเอาไอ้นี่มาหน่อยเดี๋ยว
อะไรเนี่ย พี่ตาก้าลืม
เฮ้ยมึงเรียกไอ้ตีให้กูหน่อยเดี๋ยว
แต่ต้องคุยภาษามินเนี่ยนกับพี่ตีครับตอนนี้
เฮียใครเขารับ300อ๋อลุงด้วย
ไม่จ่ายอ่ะ
300
มีคนขายไปเนี่ย
มันไม่ใช่ใช่ไหม
มาขายดิ
มีไหนล่ะ
มี
หายไปสักเม็ดเลยนะ
ไม่เคยจกได้ไม่รู้
จกได้บ้างแหละ
หน้าตามันเป็นยังไงอะ
เป็นวงกลม วงรี
เว้ยไอ้เฮียนี่ตอบช้าใช่ไหมตอบยากมากตามตัวยากมากเลยตีเดี๋ยวนะ
ไม่ได้นะ
ฮัลโหลครับ
ดูของผิด
ฮัลโหลครับ ครับอาติอยู่ไหมครับพี่
อยู่ครับแต่ผมยังตามตัว
อยู่ไอตีมี9 เม็ดป่ะ9 เม็ด มี6ขาดอีก5 เม็ดเหรอวะ5 เม็ด
เนี่ยเดี๋ยวมึงพูด
แม่เกือบตัว
เอา power ตัวมาหน่อยเดี๋ยวมึงไม่ค่อยอยู่อ่ะเดี๋ยวกูขึ้นปืนก่อน
ได้ครับลุง
ได้ครับเล่นเลย
มีใครอยู่ร้าน60ป่ะ
เล่นอยู่พี่เล่นอยู่257ครับ257
มีร้านข่าวอะไร ร้านข่าวไม่มี
ใช่ครับใช่
ต้องซื้อกับคนเหรอตอนเนี้ย
ร้านมันเริ่มพร้อมๆกันหมดเลยตอนเนี้ย
ชิโร่เลขอะไรชิโร่
384 384อย่าบอกนะ
ได้อีกป่ะ power ตัวอ่ะ
ยังเลยครับลุงรับอยู่เลยครับ
ตอนนี้ขาดอีก5 เม็ดว่าไง
ทำไมต้องขายเม็ดละ400,000นะพี่
อันนี้ตั้งรับใหม่ตะกี้รับ300,000
อ๋อ
เอาลุงกันนี่สวัสดีครับ
ครับ ลุงแล้วให้ผมแถมอีกสัก50,000ไปเลย
เพื่อราคาซื้อขายตกลงเป็น300,000แล้ว
ครับโอเคครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้องหาอาหารต้องซื้อจากที่ไหนนะ
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย
ซื้อคนพี่ไม่ก็ทำเอง
อะไรนะครับ
ทำยังไงอ่ะ
ได้ยินเสียงมาจากนู่น
แครอทโอโใช้
เสียงใครครับ
แล้วก็ไข่ไก่
อ๋อผมเปิดตะโกนครับ
ใช่
รับเท่าไหร่ครับ
ลุงรับ power stone เท่าไหร่นะครับ
400,000
ผมมีเม็ดนึง
เอามาเอาเลยครับ418ครับ
ลุงไอดีครับ
418ครับ418
ผมไม่เคยเห็นหน้าตามันก็วันเนี้ย
เลขอะไรครับ
ID 372
อันนี้มันติดผู้หญิงนะดิ
ข้างบนดิพี่
สาม
ขอบคุณครับ
ครับ
อยู่เลเวลล่างก็เต๋
อยู่นี่แล้ว
กูรับไปแล้ว400,000แล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่เต๋
418
ครับ
ถ้า400,000นั้นจะทักลงเริ่มเลยนะ
ยังไม่ค่อยมีเลย400,000อ่ะมึงทำกระสุนมาเผื่อผมเลย
ตอนร้านเสร็จไปดูให้ครับ
ขาด3 เม็ด ไม่ขาด4 เม็ด กูรับ500,000เลย
ลุงครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ครับเอาเลยครับ
ไอ้โจ๊กเกอร์มึงเปิดดิเดี๋ยวพี่ซ้อนให้
ไอ้พวกชุดแดงมันบอกว่ามันมี2 เม็ดมันคุยโอ้อวดแต่มันไม่ยอมขายเนี่ยมันกวนตีนปะ
เออเอาไป
ครอบครัวสติเหรอ
มึงเอามาเดเต๋ แล้วมันจะพูดทำไมวะไอ้เหี้ยมันมาพูดให้มึงได้ยินเหรอ
ใช่ใช่มันพูดให้ได้ยิน
มึงลองไปกวนตีนมันดิ มึงคู่มันหน่อยดิ กูรับ500,000แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยขาด4 เม็ด หาโคตรยากเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยรอดู 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยลงมีอีกรอบงัดท่อ
5 ทุ่มครึ่งชิโร่อีก5 นาที
นั่นแหละอีก5 นาที
เนี่ยอยากได้ก่อนงัดท่อเนี่ยกูจะได้เอาปืนยิงพวกมันเนี่ยมึงค้ากระสุนให้กูเลยตอนเนี้ย เหี้ยไม่ทันนะ5 นาทีเหี้ย หาขาด3 ก้อน
ไอ้เหี้ย ร้านนี้โดน ร้านปูนคันหนึ่ง
มาพี่ ผมมา
เขามาเหรอ
ลุงรับอะไรเหรอครับเดี๋ยวผมถามพี่
power stone ครับ
power stone
ได้ยากที่ผ่ายเลยเหี้ย power stone
ร้านกองทัพ
ออกแป๊บนึง
ครบไหมเนี่ย
เหี้ย500,000มันยังไม่ขาย รวยตายนะใครขาย
เออ รวยจริง
ครึ่งล้านอ่ะเม็ดเดียวอ่ะ
เก็บมันก็ไม่รู้จะเก็บ
พี่รักนอนยังอ่ะ
เออวันหน้า
ขอ20,000เลยแก้เครียด
ตอนเนี้ยควรขายหายาก
เครียดอ่ะ
มีแต่คนโง่ขนาดนี้ไม่ขาย
ถูก
เครียดอะ รับ power stone ไม่ได้
ฮะ
พี่ชายผมเขาไม่ได้ไปทำเลยครับ
อะไรนะครับ
พี่ชายผมเขาไม่มีเลยเขาบอกเขาไม่ได้ไปทำเลย
ไม่เป็นไรครับ
ครับ วันนี้ผมคุยนอกโลกได้ไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
คุยนอกโลกนิดนึงได้ไหมครับ
ยังไม่ว่างเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังรับของอยู่
ผมจะแค่จะบอกความในใจนิดเดียวไม่เป็นไร
อ๋อพูดได้เลยครับว่าไงครับ
อ๋อผมตามลุงมาจากทุกประเทศเลยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ผมเพิ่งมาตามเนี่ยมาเจอผมไอ้เนี่ยผมขอเบอร์คนที่อยู่ชื่อท็อปปี้ไว้อะแล้วผมถามเขาตลอดว่าลุงมายัง
อ๋อ
แล้ว เดี๋ยวผมตักเจอลุงแล้ว
โอเคครับ
ขาย500,000
ขายเลย
ขาย500,000
FC ครับ
ถ้ามันขายไปเลยถ้ามันไม่ทักมาหากูอ่ะก็ไม่มีใครซื้อมันอ่ะแค่นั้นแหละ กูไอ้นี่ให้มันไปละ
เล่นกันมา
ไอชิโร่มึงค้า กระสุนมาให้กูยังเนี่ย
เพิ่งตื่นงานร้านครับลุงกำลังไปเร็ว
โอ้ยสัตว์ power point ไอ้ power stone ครับ
กำลังไปเร็วครับลุง
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ418ครับ418เลขอะไรครับ
07ครับ307ครับ
ลุงยังรับ
ครับ
ครับ
รับอยู่ครับ
ผมขอเงิน
เอามาเลยครับ418ครับ418เลขอะไรครับ
525
525
ผมครับ
ครับ มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ ชิโร่รีบมาทำกระสุนดิ เดี๋ยวไม่ทัน
สวัสดีครับ
48ครับ
ลุงมีเงินแดงสัก100,000ไหม
100,000เหรอมี
ขอซื้อได้ไหมครับ
อ๋อขอซื้อเหรอต้องถามชิโร่อ่ะต้องให้ชิโร่มาขายอ่ะเนี่ยถามชิโร่เลยเนี่ยเงินแดง
ครับ
เรามีเงินแดง100,000ไหม
อะไรนะ
ขอซื้อเงินแดง100,000ไหม
80,000
100,000
อ๋อ100,000 384ครับ384
รอครับพี่มีใครรู้ไหมครับอาหารเขาซื้อจากไหนแล้ว
384
ใช่ไหมเฮ้ย
ฮะ
รับ power stone เม็ดละ500,000ครับ
ล้านอีก900,000ครับ
อ๋อพี่
100,000ใช่ไหม
รับ power stone เม็ดละ500,000ครับเหลืออีก2เม็ดเท่านั้นนะ
อะไรนะครับพี่
มีเม็ดหนึ่งครับลุงเอาไหม
เอาครับ418ครับ418
ตลาดมันไม่มีขายแล้ว
ครับเลขอะไรครับ
เลข553
ผมไม่มีรถ
ตามมันเลยจะไม่ต้องไปไฟฟ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีใครมีตั๋วตีอาวุธไหมอ่ะไม่มีบัตรตีอาวุธอ่ะ
ผมมี
ปันตินมีเยอะ
ผมมีเยอะไหนเพื่อนอยู่ไหน
ไปได้ครบละแม่งมาขายเรื่อยๆอ่ะขายรัวจัดไหนจัด
ลุงต้องไปกับเปิดรับลง
ทำไมทะเลทราย
แป๊บนึงขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียว
ลุงผมรับให้แล้วครับเม็ดนึง
อ๋อไอ้เหี้ย
อันนี้รับ power stone ครับ
เอามา อ๋อผมได้แล้วผมได้แล้วโอ้โทษทีไม่ทันจริงๆ418 418
เอาให้ลุงเลยครับเอาให้ลุงเลย500,000
418ครับเรื่อยๆครับ
เปิดพ่อมาเราเปิด
มีเศษ
มาถึงคราวพวกเราต้องให้ฮัชชาแล้วมา
ไปปืดซิ่งปืด
ด่วน
ปืดด่วนปืดคันไหนวะ
นี่คันนี้ลุง
ไอชิโร่ทำกระสุนมา
ทำอยู่ลุง
ไปขึ้นแล้วไปขึ้นปืนแล้ว
ติดแล้วเหรอปืนติดแล้วเหรอ
กำลังไปขึ้น
มันร้อยเหรอติดร้อยไหม
ติดร้อยสิสัตว์ถ้าติด 6% กูก็ไม่ตีอ่ะมึงเอาไงอ่ะมึงจะเอาเหรอ 10% 20% อ่ะกูไม่ตีแล้วหนึ่งอ่ะหายากขนาดนี้เม็ดละ500,000อ่ะทักกูไม่หยุดเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย
ด่วนเลยไปด่วนเลยไปด่วนเลย
ตอนนี้มึงก็รับกันแล้วเด้อไอ้เหี้ยเม็ดละ500,000อ่ะกูปั่นราคาแตกไปแล้วอ่ะ
ปล่อยครับปืนเราปืน10 ล้านนะยอมไว้ก่อน
500,000 20 เม็ดเท่ากับเท่าไหร่วะ
ล้านครับลุง
10 ล้าน
ใช่ครับก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรีบเข้านะกูกำลังไปทำปืนไอชิโร่ครับกระสุนแล้วไปรอที่นี่เลย
ลุงครับลุงครับลุงครับ